สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สามีสิมาเฮ็ดกินตอนเช้ากะเมนูง่ายๆพี่น้อง อาหารบ้านเฮา ตำบักถั่วแล้วก็ทอดปลา บักถั่วกับบักถั่วซีอิ๊วเลยพี่น้อง ทอดปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้อง ทอดปลากะเหลือตอนหนึ่งกะแม่นสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลานิล บ่าวกุ้งซื้อมาสองโตก็เลย ทอดเอาตัวหนึ่ง วันนี้สามีสิมาตำบักถั่วก่อนเด้อพี่น้อง ระหว่างรอทาปลาสุกตำบักถั่วก่อน ตำบักถั่วอิด เลย จริงสามีตำบักเผ็ด กับกระเทียมไว้ก่อนแล้วพี่น้อง ก็เลยใส่บักถั่วเลย มีแต่มีแต่เสียงน้องอนนท์ ไปลินกับน้องหมู กับน้องไอติมอยู่หน้าบ้าน ปล่อยเพิ่นลิ้นกับพ่อเพิ่นก่อนเพิ่นยังบ่เฮ็ดกิน อ้าวทอดปลาสุกแล้วพี่น้อง ตำบักถั่วกันเลย มื้อนี้เมนูอาหารง่ายๆเด้อพี่น้องอาหารบ้านเฮา แซ่บๆคือเก่า พ่อแม่กับน้องสาวเมื่อแล้วก็เหงา เงียบไปอีกแล้วพี่น้อง บ่หลายคนละม่วนเนาะ อืม ส้มน้องตื่มน้ำตาลหน่อยหนึ่ง ปลาแดกแซ่บเฮาก็สิหมดละปลาแดกแซ่บตำหยังก็แซ่บนะพี่น้อง อืมพอแล้วนี่แซ่บแล้วมาเด้อพี่น้อง เมนูแซ่บๆอาหารบ้านเฮาจ้าแล้วแล้วมีปลาดุกหน่อยนำใส่ปลาดุกหน่อยนำแล้วแล้วพี่น้องอาหารบ้านเฮาตำหมักถั่วกับทอดปลานิลจ้าแล้วก็มีแจ่วจ้ำน้ำพี่น้องมาเด้อมากินข้าวน้ำสมิงเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ทักทายสบายดีมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
ตำหมักถั่ว
สามีข้าวคั่วพี่น้องเลย
ว่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมันตำบักถั่วพี่น้องอาหารบ้านเฮาเนาะตำบักถั่วแซ่บๆแล้วก็กินกับ
ทอดปลา
ทอดปลานิลกรอบๆพี่น้องเลยเอา
ให้น้องนุ่นนำทอดปลานี่
จงไว้ให้ลูกอยู่บ่เนี่ย
อย่าบ่
อืม
จงไว้
ของติดคอไหมอันนั้นลูกสบายดีแล้วบ่ลูกสบายดีทุกอย่างทุกอย่าง
อ้าว ทุญญาลูก
สบายดีลูกสบายดี
ทุญญาก่อน
สบายดี
เอาจุบละ
กินผักก่อนไหมเอาไหม
กินผักมากินผักเลย
เอ้ากิน
มาจ้าพี่น้องเสิร์ฟเลยได้ทอดปลา
นี่แหละพี่น้องชีวิตพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน เอ๊ะอย่าลูกตีนลูก
นี่ก็น้องนุ่นเพิ่งกินน้ำได้ ทอดเอาพี่น้อง
วันลูกนะ
ตอนเพิ่นนำ
แต่ว่าเช้านี้เพิ่นกินไปหอบหนึ่งแล้วพี่น้อง
กินไปหอบหนึ่งแล้วกินนั่น กินปิ้งปลาดุกในเช้านี้ เอาปลินลูกเอา เอาเพิ่นปลินพุ่นเอาเอาเอาลูกอ่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ อากาศมันเย็นพี่น้องก็เลยพากันกินข้าวอยู่ห้องบ่ได้พานนท์ออก
มาลูก เอาแม่มา บอกกันเลย
แล้วจะมาจังมา
ฮะ
มามา อืม
ว้ากินผักรู้เอาบ่ปลา แม่ป้อนปลาเด้อ นี่ลูกนี่ปลา มาปลาจะเอาผักกะหล่ำอีกได้
เอาละ เอาจะได้จะได้
มาพี่ลูกมานั่งลูกบ่เห็นเจ้านี่นี่
อืม
เด้อ
ให้เพิ่นกินให้เพิ่นกินแล้ว
คุณ กินผักโชว์อีกนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มากินผักเลย
มักคือของ <coughs> บางคนก็มากินผักกะหล่ำไปเนาะ
แซ่บเนาะ
แซ่บตำบักถั่ว
แซ่บปะ ผักถั่วกับมัก
อันนี้จะเป็นบักถั่วไห่พี่น้องอืม
ถั่วอิด มันก็เลยออกดำๆแบบนี้
บักถั่วไห่
กรอบๆหมากแบบหมากพอดีกินนะ
นี่คือเสียงคนกินนะ
อ่ะทุจ้า ทุจ้าโอ้ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
พี่จ้าครับ อืม
สองเบื้องสองเบื้อง อ่าสองเบื้องลูก กินผัก จุบลาจังได้จุบลา จุบลาจุบลาลูกจุบลาลูก จุบ
นอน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 
เอาปลาลูกนี่นี่
นอนลงมาลงมามา
ปลาน้ำบ่
มามามา
กินปลาปะมะ
มามาบ่กินบ่กิน
อิ่มแล้วปลา
คนอื่นก็ดื้อคือนอนอยู่บนเนาะ <coughs> น้องพี่น้อง คนอื่นก็ดื้อคือนอนอยู่บ่
เด็กผู้ชายสไลด์ที่แบบดื้อเนาะ สไลด์ แบบบ่ยันเจ็บนะ ยิ่งจะบ่อยดื้อเลย
เป็นแม่กับน้องสาวกับเมื่อ น้องมัน
เงียบเนาะ วานนี่บ่ฮู้ซ้ำว่าอาเมื่อ โอ้นี่ ให้แอมอยู่ เพิ่นลืมในเมื่อวานมาตะลินกับอัน น้องมุกน้องไอติม น้องทองน้องพ่อแล้วลืมเพิ่นก็เลยบ่เห็น
ใช่ไปทำไง
อร่อยแซ่บ ตำก็เลยแซ่บ
อืม
มาลูก
ไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียน
เสียงดังกะขอโทษหลายๆเด้อ เด็กน้อยดื้อกำลังลิน
ไปเพิ่นเรียนป้าตามภาษาเพิ่น
เอาบ่ลูกไม่ไม่เอา หืม หมดแล้วผักเจ้า
อืม
เอา
เอาไปเล่นเล่นไปกิน
เอาบ่ปลาไม่เอา นี่ปลาเนี่ย เอาลูก อ้ำอ้ำโออิ่มเลยได้ อ้าวไปไปเล่นลูกมาเลย พูดไปเล่นมุงเจ้าลูกอืม
อืมก็ขับ บ้านเพื่อนไปประกาศลงไปเลย
กาด
ตัดหน้าบอก อืมขับ
กินกันยังกระแสบแล้วอ้าวขอบใจเด้อ
อืมขับ มันไม่ค่อยขึ้นเนาะ หอม อืมขับ แต่ปกติกินกับลาบนะเนาะ ลาบป่น
แล้วแต่คนแบบ คืออย่าง อีพอมันจำแจวเลยได้
อืม
ม่วนม่วนม่วนแล้วก็ กินกับแจวเลย หมักบ่คือกัน
เมื่อไปเลยไปนอนพักทั้ง
น้องนุ่นเอาไปลิน กินน้ำกินน้ำ กินแบบสดๆเลย
เขาบอกตามภาษาครับ
บ่ ปลาแดกแซ่บเลย
อืม
ก้อยแจ่วกินกับมะขามยังแซ่บพี่น้องมันหอมปลาแดกกระปูแล้วก็กุ้ง มาลูกมาเลยพี่
เอาลงมาบอกลา
มาเลยพี่
นอนบายบายกันลูกบายก่อน
มาบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนอ่ะ
เอาเวลาไปน้อง
บ๊ายบายก่อน
แล้วพี่น้องคลิปในการใช้ได้ขอลาไปก่อนนะพี่น้องต้องขอขอบคุณทุกไลค์
ไปก่อน
ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้องที่คอยมาเนาะที่เขามาติดตามแล้วก็
แม่นขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง
สนับสนุน บนเยอะคลิปพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพแข็งแรง
บ๊ายบายก็ลูกบ๊ายบายก่อนอ่ะมาตะลินพี่น้อง
คลิปใหม่เข้าใหม่พบกันใหม่พี่น้อง
อยู่ดีแม่งถูกทุกคนเด้อสบายดีจ้า